หากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อชินคือโลหะผสม มักมีตะกั่วเป็นหลัก อาจผสมเงิน ปรอท หรือโลหะอื่นๆ ตามสูตรและกรรมวิธีการสร้างของแต่ละอาจารย์ พระร่วงรางปืน เป็นพระเครื่องเนื้อชินสนิมแดงที่หาได้ยาก เนื่องจากจำนวนพระที่พบน้อยมาก และพระที่พบนั้นยังมีพระที่ชำรุดอีกด้วย การเสาะแสวงหาจึงหามาได้ยาก และด้วยประสบการณ์จากการใช้ห้อยคอของผู้ที่มีไว้นั้น ก็จะมีประสบการณ์ทางด้านอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดสูง อีกทั้งในด้านความเจริญก้าวหน้าก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน พระร่วงรางปืนมีเอกลักษณ์ที่ได้หากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อชินคือโลหะผสม มักมีตะกั่วเป็นหลัก อาจผสมเงิน ปรอท หรือโลหะอื่นๆ ตามสูตรและกรรมวิธีการสร้างของแต่ละอาจารย์ พระร่วงรางปืน เป็นพระเครื่องเนื้อชินสนิมแดงที่หาได้ยาก เนื่องจากจำนวนพระที่พบน้อยมาก และพระที่พบนั้นยังมีพระที่ชำรุดอีกด้วย การเสาะแสวงหาจึงหามาได้ยาก และด้วยประสบการณ์จากการใช้ห้อยคอของผู้ที่มีไว้นั้น ก็จะมีประสบการณ์ทางด้านอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดสูง อีกทั้งในด้านความเจริญก้าวหน้าก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน พระร่วงรางปืนมีเอกลักษณ์ที่หากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อชินคือโลหะผสม มักมีตะกั่วเป็นหลัก อาจผสมเงิน ปรอท หรือโลหะอื่นๆ ตามสูตรและกรรมวิธีการสร้างของแต่ละอาจารย์ พระร่วงรางปืน เป็นพระเครื่องเนื้อชินสนิมแดงที่หาได้ยาก เนื่องจากจำนวนพระที่พบน้อยมาก และพระที่